ต้นสังกัดไม่ทนร่อนจดหมายเตือนชาวเน็ตดูหมิ่นออมกรณ์นภัสค่ะ สืบเนื่องจากดราม่าร้อนของนักแสดงสาวดังออมกรณ์นภัส ในขณะประกาศรายชื่อนักแสดงที่ได้รับรางวัล ชาวเน็ตมองว่าไม่เหมาะสมดูติดเล่นเกินไปนั้น เป็นการไม่ให้เกียรติกับผู้ที่ได้รับรางวัล จนกระทั่งต่อมาค่ะ สาวออมได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพจากงานดังกล่าวลงใน ไอ จี พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความเมตตา ล่าสุดในวันนี้ค่ะ ทางเพจช่องสามไทยแลนด์ ร่อนจดหมายจากบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชน แจ้งว่าตามที่บริษัท บี ซี อี World จำกัดมหาชน พบว่ามีผู้กระทำความผิดหลายราย ที่แสดงความคิดเห็นในโพสต์ หรือแชร์ข้อความทางสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับออมกรณ์นภัส ซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดของบริษัท ในลักษณะที่เป็นการใช้ข้อความแสดงความคิดเห็นเชิงสาธารณะ เป็นการวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์และดูถูกเหยียดหยาม ซึ่งเป็นการประทุษร้ายต่อเกียรติและศักดิ์ศรีของศิลปิน โดยพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดโดยการหมิ่นประมาทศิลปิน ใส่ความผู้อื่นด้วยการกระจายหรือทำให้ศิลปินเสียชื่อเสียง ดูถูกหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ซึ่งเป็นการกระทำความผิดทั้งตามกฎหมายแพ่ง อาญา และความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ โดยไม่ว่าผู้กระทำจำนวนกฎหมายใดๆทั้งสิ้น บริษัทจึงขอประกาศให้ทราบโดยแน่ชัดณบัดนี้ว่า บริษัทได้ดำเนินการทางกฎหมายต่อผู้ที่มีการกระทำดังกล่าว และขอเตือนให้ผู้ที่ยังกระทำความผิดในลักษณะดังกล่าว ได้เขียนหรือวิจารณ์ในเชิงไม่สร้างสรรค์ต่อศิลปิน ให้หยุดการกระทำความผิดในลักษณะดังกล่าวโดยทันที หากท่านใดยังคงฝ่าฝืน หรือทำลายบริษัทมีความจำเป็นจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและอาญา ดำเนินการทั้งการฟ้องร้องให้ศาลมีคำพิพากษา หรือตามกระบวนการยุติธรรมทางอื่นๆต่อไปค่ะ